ไม่ถามล่ะ
ถามอะไรก็เห็นเธอนอนสบายใจ
ก็ตอบคอมเมนต์อยู่ รอคุณแม่ฟูกบอกกูว่าจะมาบ่ายสามก็ทำไปทำมาจะสี่โมงแล้วเนี่ยสิบห้าห้าศูนย์แล้วเนี่ยยังไม่มาเนี่ยก็รอกันต่อไปตอนนี้เนี่ยเรามาร้านเทยกระทะซึ่งกระเทยจะมากินกันวันนี้ <laughs> เออมานั่งรอนานแล้วเนาะก็แม่ก็ยังไม่มาแม่บอกว่าอยู่บ้านลาดพร้าวนั่งรถมาจริงๆก็ประมาณยี่สิบนาทีถึงต้องเข้าใจแม่นิดนึง
ยังยังไม่ชินอีก
อยาก เออเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนดูซิแม่จะมากี่โมงเดี๋ยวดูดิ
เลทไปละห้าสิบนาที
เลทไปแล้วห้าสิบนาทีรอจนถึงสี่โมงถ้าสี่โมงยังมาไม่ถึงกูเข้าเดินเข้าไปกินก่อนร้านเทยกระทะ สโลแกนของ MadamPam วันนี้คือคนอื่นรอเราได้แต่เรารอคนอื่นไม่ได้นะคะ <laughs> ฮะ
โดยเฉพาะกับผัวเนี่ยด่าจังเลยเวลาอาบน้ำช้าเข้าห้องน้ำช้า
ตอนเย่เย่ช้าล่ะอ่ะ
ไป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 เข้าไปเร็ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปจองที่ก่อนละกันว่าเออมีที่อะไรนั่งอะไรอย่างนี้เนาะไป จอดค่ะจอดค่ะ
โอ้เด็กเสิร์ฟที่นี่สวยจัง
นะคะ ฮะเด็กเสิร์ฟอะไรล่ะมันเถียงกันอยู่ว่าจะถ่ายตรงไหนกูก็เลยลากโต๊ะให้เลยนะคะ
<laughs> ที่นี่ไฮโซมากเลย
ไฮโซมากนะคะห้องแอร์ค่ะโดยที่ไม่ติดกระจก
<laughs> เนี่ยไม่มีกระจก
เพราะอยากจะให้รับลมธรรมชาติมากกว่านะคะฝนสาดก็จะได้โดนฝนจริงๆเปิดโอเพนไปเลยสิคะและสำหรับร้านนี้นะคะไม่มีอะไรเยอะจริงๆคือมีอยู่แค่นี้มึงสั่งอยู่แค่นี้พออย่าสั่งนอกเหนือจากนี้ถ้ามึงอยากได้อะไรมึงเดินไปเซเว่นข้างหน้านะคะ <laughs> คือเป็นเซตนะคะอ่ะหกเก้าเก้า สี่เก้าเก้าแล้วก็สามเก้าเก้าเราสั่งสามเก้าเก้ามาก่อนนะคะกินรอย่อยรอแม่ฟูกนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะว่าทำไมสวยขึ้นไม่ได้พึ่งมีดหมอไม่ได้พึ่งเข็มไม่ได้พึ่งอะไรเลยนอนสวดมนต์เฉยๆแล้วก็กินน้ำเปล่าตามอุณหภูมิห้องแค่นั้นแหละสวยเองเลยเชื่อไหมคะว่า
<laughs> เชื่อ
อันนี้เนี่ยเป็นเซตนะคะ
โทษนะครับ
ค่ะอันนี้คือน้ำอะไรคะน้ำเทใส่นี้ใช่ไหมคะโอเคน้ำซุปอันนี้คือชุดสามเก้าเก้าชุดเล็กนะคะก็จะมีข้าวโพดมีผักอันนี้เนี่ยเราถามว่าน้องคะขอหมูบางๆได้ไหมคะน้องไม่ได้ค่ะก็หั่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็กินไปอย่าเรื่องมากนะคะอ่ะดูเหมือนกันปะล่ะกับเมนูไม่เหมือน
ไหน
<laughs> นะคะอันนี้ภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้น <laughs> จะกินน้ำเลยไหม
ตักน้ำให้หน่อย
อ่ากินกับขันนะคะเทน้ำใส่ขันแล้วให้คุณวิทย์เนี่ยดูหน้าก่อน
ทำไม
คุณวิทย์ดูหน้าสิ
หน้าอะไร
ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา หาให้ดูเงาก่อนให้ดูเงาก่อน
ชงมาเพื่อมุกนี้เลยเหรอ
ใช่อ่ะส่องซิเห็นอะไรไหมอ่า
ไหน เห็น ผู้ชายคนหนึ่งที่โดนเมียด่าทุกวัน
เหรอ ตอนนี้เนี่ยเราก็ย่างหมูไปแล้วนะคะเพื่อที่ว่าให้มีน้ำมันจริงๆอยากกินบาร์บีคิวพลาซ่านะแต่คุณแม่ฟูกติดต่อให้มากินร้านนี้ก่อนเขาบอกอร่อยเห็นยายหมวยกับยายฟิล์มมารีวิวปิ้งไปปิ้งไประหว่างรอแม่ตอนนี้แม่อาจจะเขียนคิ้วอยู่
แม่แม่ลูกนี่เหมือนกันจริงๆ
อ่าบอกไว้แล้วไงคนอื่นรอกูได้แต่กูรอคนอื่นไม่ได้
<laughs>
<laughs> คุณวิทย์กินผักหมดไหม
กิน
อ่า
เร็วๆสิช้า
มึงด่าพี่ฟูกเหรอ
<laughs> ด่าเธอ
ฮะมึงด่าใครมึงด่าแม่เหรอถามว่าทำไมถึงอยากกินใช่เพราะเห็นพระมหาสมปองกับพระมหาไพวันมา
<laughs> ใช่ที่เป็นข่าวป่ะที่ว่าฉันตอนห้าโมงเย็นนะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวแม่มาดูคลิปแม่จะสาบนะคะสาบไปเลยค่ะนั่น เพราะฉาบแล้วนะคะระฆังยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
<laughs>
และถ้าถามถึงบรรยากาศนะคะที่นี่ก็ค่อนข้างดีมากเลยนะคะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยยังโควิดอยู่คนไม่ค่อยมา <laughs> เรารออาจารย์ฟูกเนี่ยเรารอได้แต่ถ้าเกิดว่าใครรอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอเรื่องของคุณนะคะถ้าจ้างไปแต่งหน้าเนี่ยถามว่า MadamPam เนี่ยช้าเหมือนใครช้าเหมือนไอดอลกูเนี่ยแหละเออรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็แต่งเองไปก่อนอ่า
แล้วคือมัดจำไหมถ้าไปสาย
ไม่คืน ถามว่าใครผิดพี่ตื่นเร็วเอง
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าคนอื่นสายด่าแหลกเลยค่ะ <laughs> หลังจากที่เราอัดอั้นอยากกินหมูกระทะมานานวันนี้เราก็จะได้กินนะคะอ่าเราเริ่มกินกันเลยนี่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 หมูสามชั้นที่เรารอคอยผอมแล้วกินได้ <laughs> แล้วเราก็จะกลับไปอ้วนเหมือนเดิมนะคะอ่ะ
อาม
อืมเฮ้ยอร่อยอ่ะน้ำจิ้มนี่กลิ่นกระเทียมหึงมากมัน fresh อะเต็มปากเหม็นได้เลยแต่อร่อยรสชาติแซ่บเวอร์อีหลีเวอร์แล้วนี่มีน้ำจิ้มอะไรนะซีฟู้ดใช่ปะ
อ่า
อืมรสส่วนกุ้งเนี่ยปกติไม่ชอบกินแบบไม่แกะเดี๋ยวทิ้งให้พี่ปูก็ก่อน อืมนะคะ
<laughs> ก็มีไข่ด้วยไม่เห็นเหรอเอาไข่มาทำอะไรอะนั่น
พอกหน้า
<laughs>
<laughs> กินไปสวยไปอืม ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วกูว่าเพิ่งออกจากบ้าน ตอนนี้เนี่ยแดกรอไปจนถึงเคอร์ฟิวนะคะถ้าไม่เคอร์ฟิวเราก็จะไม่หยุดกินแล้วก็ปิ้งกันต่อไปนะคะ คุณขา
จ๋า
ฉันเพิ่งรู้
ว่า
มีปลาหมึกกรอบด้วย
พี่ปูยังไม่มาเลยกินจะอิ่มแล้วอะ
<laughs> รอจนจะอิ่มนั่นแหละเคอร์ฟิวเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นแหละ
โอ้โห
นะคะกูนั่งกินหมูหมดไปตวงแล้วเช็คบิลไปแล้วสามโต๊ะแม่กูก็ยังไม่มา <laughs> ตราบใดที่รถคันสีขาวขับมากูก็นั่งดูชะเง้อด้วยความหวังว่าใช่ไหมแล้วพอเสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่รอต่อไปตอนนี้ แดกหมูหมดไปอีกหนึ่งตัว <laughs> สิ่งที่กูต้องทำคือกูต้องติปหนักกว่าเดิมเพราะกูบอกว่าเขาสองโต๊ะ <laughs> แล้วไง
<laughs> ดูหน้า
ปกติจะไม่ค่อยนั่งหน้าเตาอย่างนี้นะใครชวนมากินหมูกระทะเราก็จะไม่กินเราจะให้พี่อ้อยย่างให้ถามว่าเพราะอะไรกลัวโบท็อกตาย
<laughs> รู้ยังสาสมแก่ใจหรือยัง
ฮะ
เวลาที่นัดลูกค้าแล้วเธอไปช้าเป็นยังไง
ตอนนี้ไงเวรกรรมตามทันกูแล้วไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เนี่ยตามกูทันแล้ว <laughs> อีกสามนาทีห้าโมงเย็นมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมมาแล้ว อุ้ยคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็บอกว่าเสร็จห้าโมง
สวัสดีครับ
อุ้ยรอนานมากเลยคุณแม่
เย็น ก็บอกว่าเสร็จห้าโมงเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูรอได้หนูรักแม่
ก็เลย กัดแล้ว
แม่เชื่อไหม
กัดหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยจะเหลือเหรอคะ อิ่มพอดีเลยค่ะแม่
เออได้เลย
แล้วก็อาจารย์ปุ๊ก็มาแล้วนะคะสวัสดีคุณแม่นะคะ
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ย
เป็นคนชวนมาเองเพราะว่า
เพราะว่า
อยากจะทาน
อยากทานใช่ไหมคะ
เห็นลูกสาวไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ไหมเรารู้เลยว่าแม่ดูช่องน้องหมวยแต่ไม่ดูช่องเรา
เคย ได้ค่ะ ดูทั้งสองคนเลย
ไหมอ๋อดูทั้งสองคนใช่ไหมคะอุ้ยตัวหอม้มากเลยค่ะคุณแม่ขาจาดอหรือเปล่าคะ
ใช่แล ว ดอกค่ะ
ดอค่ะ
ค่ะ
ทั้งจาทั้งดอ
เอาหมดแล้วเหรอเนี่ยหนึ่งตัว
หมดแล้วค่ะกินหมูหมดไป
หมดแล้วแล้ว
หนึ่งตัวแล้วจะบอกว่าเขาเช็คบิลไปสามโต๊ะแล้ว
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ดีค่ะคนใช้ได้น้อย
<laughs> แกงอีกเอาแม่แม่แม่เดี๋ยวหนูเลี้ยงเองค่ะวันนี้
คนใช้ได้น้อย
พอดีว่าผัวบอกว่าผอมเริ่มเริ่มผอมแล้ว
อืมเออผอมลงเยอะมากเลย
ก็เลยแบบว่าเออกินดักไว้ก่อน
จะได้แบบดูอยู่ดีกินดีก่อน
<laughs> ถูกต้องค่ะ
เอาโหเฮงก่อนอะไรอร่อยบ้าง
ฉันกินหมดแล้วมีอยู่เท่านี้แหละคุณแม่ไม่มีอะไรเลย
เออ
และระหว่างรอแม่นะคะเรานั่งอังอยู่ตรงนี้โบท็อกตายหมดแล้วนะคะแม่จะรับผิดชอบยังไงคะ
เอาทากันแดดสิคะ
อุทากันแดดได้ด้วยเหรอคุณแม่
ทากันแดดเอาทากันแดดได้ด้วยเวลา
โลคะ
เล่นโทรศัพท์กินหมูกระทะอะไรพวกนี้มันมีรังสีมีความร้อน
ค่ะ
มีแสงเข้ามาที่ทำให้หน้าเราคล้ำทากันแดดไปเลยค่ะ
ก็ทาไปเลยสิคะ
ก็ทาไปเลยสิคะจะกลัวอะไรใครจะมาต้านคะทาไปเลยค่ะ
เออใครจะมาต้านคะดูนะคะ
นี่นะคะทาไปเลย
นี่ ทาไปเลยอุ้ยแม่เยอะมากเลยอะ
นี่ทาไปเลยทาไปเลยเนี่ย
ว้ายได้ทั้งหน้าเลยเหรอแม่เดี๋ยว shading หนูหมด
เนี่ยทาไปเลย ทาไปเลยค่ะทาไปเลยค่ะเอาทาไปได้เลยมันเกิน
อุ้ยกลมกลืนนะไม่เขียวนะแต่สว่าง
แล้วมันมีวิตามินบำรุงนะแล้วปกป้องแดดนี่
ค่ะ นะคะแกงแล้วหนึ่งนะคะ
เกลี่ยเกลี่ยไม่เป็นคราบ เกลี่ยก็ไม่เป็นคราบกันแดดที่ดี
ใช่ไหมคะดูนะคะไม่เป็นคราบเลยค่ะ
นะคะไม่เป็นคราบดูสิไม่เป็นคราบดูสิ
นะคะไม่เป็นคราบเลยแต่เยิ้มเนี่ยนะคะ
ไม่เยิ้มเนียนนะคะซึม
น้ำหมากไหล
ที่ที่ปาดนี่คือปาดน้ำลายค่ะปาดน้ำลาย
อ่ะดูของแม่
ไม่มาเลยค่ะ
ของแม่แล้วของฉัน
ยังไม่มาเลย นี่คือแสดงให้เห็นว่าตะกระค่ะ เข้ามาแล้วค่ะตอนนี้นางผอมมากเลยใช่ไหมล่ะลดไปตั้งหลายกิโล
ผอมแล้วกินได้ ได้ค่ะ
เกือบสิบกิโล
สิบกิโล
ต้องกินเพิ่มค่ะเดี๋ยวคนจำไม่ได้ว่าเป็น MadamPam
ก็ต้องกิน ใช่เดี๋ยวคนจำไม่ได้เพราะคนชอบทักนาราทิพย์กระเทยตลอด
<laughs>
แต่ถ้าใครเนี่ยอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคุณแม่ฟุกี้บิวตี้วายแต่เดี๋ยวจะตบกูเลย
ฟูกี้บิวตี้ จำไม่ได้ ชื่อฟูกนะคะชื่อฟูกแต่เพื่อนฝรั่งก็เรียกฟูกี้ไงก็เลย
นะคะ คุณฟุกกี้บิวตี้นะคะ
ฟูกี้บิวตี
search เลยค่ะถ้าไม่มีเขียนชมก็เขียนด่านะคะแต่ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกไม่ค่อยเห็น
้ ไม่มีใครมาด่ามีแต่ชื่นชม
ไม่มีใครมาด่าแต่อีแพมเนี่ยแหละร้าย
ซื้อเสร็จแล้วก็กลับมีนี่คนเดียวนะคะซื้อเสร็จแล้วซื้อเสร็จแล้วกลับขอบพระคุณค่ะอ่าเห็นไหม
ถูกกับคุณแม่ อ๋อเพราะผิวสวยใช
ลูกค้าเขาใช้แล้วดีเห็นผ่ล
แล้วล่าสุดเราก็ใช้ซีรั่มโกคาเวียในหน้าก็ใสขึ้นนะคะ search เลยค่ะอาจารย์ฟูกหรือฟุกกี้บิวตี้ก็ได้นะคะไม่ว่าจะใน
ค่ะ
Google หรือใน Facebook ค่ะ
ของแท้หมดเลยนะคะแล้วก็ทุกอย่างนี่
ใช่ไหมคะเพราะของปลอมเนี่ยอยู่ที่ดิฉันหมดแล้วค่ะ
<laughs> ความมีซิลิโคนนะคะ
<laughs> พอเราจะกลับบ้านปุ๊บเจ้าของร้านมาเลยนะคะ <laughs> เอาฝากร้านนิดนึงค่ะลูก
ฝากร้านหน่อยนะคะร้านหมูกระทะเทยกระทะนะคะอยู่ที่รัชดาสามสิบหกนะคะ
ค่ะ อ่า ใช่นะคะเดี๋ยววันหลังจะชวนบัตตี้มากินด้วยแต่บัตตี้ย้ายไปอยู่ไกลมาก
เอาไกลมากแม่
โอ้คุณแม่ไปไม่ทันนะคะไปไม่ไหวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวชวนแอนนามากินก็ได้นะวันหลัง
เออ เป็นไงไหมแล้วเป็นยังไงแม่แม่แกงเยอะไหม
เออ อ๋อไม่เหลือค่ะ <laughs> ช่องเราเป็นช่องที่เลวเสมอต้นเสมอปลายนะคะ
โอ้
ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะที่มาในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะแม่
happy สุดๆเลยกับข้าวอร่อยนะคะถ้าใครเนี่ยชอบกินหมูกระทะเนี่ยมาที่นี่ค่ะโอเคมากเลยนะคะอร่อยเลิศกับคุณรีค่ะ
ไม่แล้ว
ร้านเทยกระทะนะคะ
ไม่แล้วบรรยากาศก็สวยงามเหมือนนั่งอยู่ในสวนน่ะนะคะ
เออบรรยากาศสวยเพราะเราชอบกินข้าวในสวนเนี่ยแต่เราเอาต้นไม้ไว้เยอะเกิน
มันเหมือนเราอยู่ในสวนลุม
อ๋อ
เอออยู่ในสวนลุมเพราะตอนนี้ก็ไม่ให้เดินในสวนลุมแล้วไง
นะคะบรรยากาศเนี่ย
<laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมาร้านเทยกระทะก็มาได้เลยนะคะรัชดาเท่าไหร่นะลูก
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกค่ะ search เลยค่ะเทยกระทะ
อ่า
มาร้านนี้แล้วจะอึ้ง
เอิงแน่นอน
ลูกค้านั่งพัดลมหมาอยู่ห้องแอร์
เอออีดอกนี่ติดแอร์ไว้ทำไมถามว่าติดไว้ทำไมติดไว้สวยๆให้รู้ว่าร้านนี้มีแอร์แต่ถามกระจกมีไหมไม่มี
เออ
เหงื่อแตกนะเหงื่อแตกค่ะ
เหงื่อแม่เหงื่อแตกแล้วนะอาจารย์ปุ๊กเหงื่อแตกแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์นะเราไม่ได้บอกเจ้าของร้านนะว่าเราจะมาไม่ขออนุญาตไม่ขอทำการถ่ายทำใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เออ